นรกสถานที่สยดสยองทุรนทุรายที่ซึ่งไม่มีแม้แต่น้ำเพียงหยดเดียว ขณะตำทุกข์ทรมานอยู่ในเปลวไฟ พระเยซูตรัสว่าถ้ามือ เท้า หรือตาของเราทำให้หลงผิด ตัดทิ้งหรือควักออกเสียยังดีกว่าต้องไปสู่นรก เพราะความเจ็บปวดจากการถูกตัดอวัยวะยังเทียบไม่ได้กับความเจ็บปวดทรมานในนรก
ในที่นั้นตัวหนอนก็ไม่ตายและไฟก็ไม่ดับเลย ด้วยว่าคนทั้งปวงจะต้องถูกเคล้าเกลือและชำระด้วยไฟ
แม้การลงโทษในนรกจะเจ็บปวดแสนระทม แต่เราก็ไม่อาจตายเองได้ ในนรกไม่มีช่วงความสุขเล็กๆในชีวิต ไม่มีเวลาพักผ่อน และไม่มีหวังในความรอดเลย มีแต่ความเจ็บปวด ความเสียใจ และความเศร้าโศกอันใหญ่หลวง ทำไมเราต้องไปสู่นรก หากเราฟังข่าวประเสริฐแล้วไม่กลับใจใหม่ ก่อนที่จะเกิดมาบนโลกนี้ พวกเราเคยเป็นทูตสวรรค์ แต่เรากระทำบาปในสวรรค์และถูกตัดสินให้ไปนรก เราจึงเกิดมาบนโลกที่เป็นคุกฝ่ายจิตวิญญาณ และอาศัยอยู่ที่นี่ชั่วคราว ฉะนั้นขณะอยู่บนโลกนี้ หากเราไม่หาทางที่จะหนีการลงโทษในนรก ก็จะไม่มีทางอื่น นอกจากต้องลงไปสู่นรกตามที่ถูกกำหนดไว้
โอ้ย ข้าพเจ้าเป็นคนน่าสมเพชอะไรเช่นนี้ ใครจะช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากร่างกายนี้เป็นของความตายได้
พระเจ้าทรงสงสารมวลมนุษย์ที่ถูกกำหนดไว้แล้วว่าต้องถูกลงโทษในนรก พระองค์เสด็จมายังโลกนี้ด้วยพระองค์เองเพื่อให้เรารู้ถึงวิธีหลีกเลี่ยงการลงโทษในนรก
เรามาเรียกคนบาปให้กลับใจเสียใหม่
เพื่อที่จะยกโทษบาปซึ่งนำเราไปสู่ความตายและช่วยเราให้รอดพ้นจากการลงโทษในนรก พระเจ้าจึงประทานเนื้อและโลหิตของพระองค์เป็นค่าไถ่ชีวิตมนุษย์ผู้เป็นคนบาป
จงรับกินเถิด นี่เป็นกายของเรา เหล้าองุ่นปัสกาเป็นโลหิตของเรา อันเป็นโลหิตแห่งพันธสัญญา ซึ่งต้องหลั่งออกเพื่อยกบาปโทษคนเป็นอันมาก
เมื่อเราถือรักษาปัสกาแห่งพันธสัญญาใหม่ เราจะได้รับพระพรแห่งการอภัยโทษบาป และจะรอดพ้นจากการลงโทษในนรก นอกจากนี้เราจะได้รับชีวิตนิรันดร์และกลับไปสู่สวรรค์
ผู้ที่กินเนื้อและดื่มโลหิตของเราก็มีชีวิตนิรันดร์และเราจะให้ผู้นั้นฟื้นขึ้นมาในวันสุดท้าย
อย่างไรก็ตาม หากเรายังปฏิเสธข่าวแห่งความรอดที่ว่ารับการอภัยบาปและรับชีวิตนิรันดร์ผ่านเทศกาลปัสกา ความบาปจากสวรรค์จึงยังไม่ได้รับการอภัย และเราต้องถูกลงโทษในนรกตามที่กำหนดไว้
เรามีความปรารถนาอย่างยิ่งที่จะกินปัสกานี้กับพวกท่านก่อนที่เราจะต้องทนทุกข์ทรมาน
โปรดถือรักษาปัสกาแห่งพันธสัญญาใหม่ เครื่องหมายแห่งการอภัยบาปของพระเจ้า และกลับไปสู่สวรรค์